สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตลาดไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดศูนย์สาม จุดนะครับ เพิ่มขึ้น เก้าจุดเก้าแปด จุดคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปด เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านบาทนะ เรียกว่าวันนี้ถือว่าเป็นการทำดัชนีด้วยขึ้นไปแตะจุดสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุด หกสี่ จุดนะ แต่ก็ไม่สามารถยืนได้ก็ อ่อนกำลังลง แต่ที่แน่วันนี้หุ้นที่เป็นดาวเด่นนะเรียกว่าทำให้วันนี้หุ้นบ้านเราเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงนะ เรียกว่าก็คือในส่วนของปตทนะแล้วปตทสผแล้วก็เดลต้าเรียกว่าเป็น หัวเรือใหญ่นะครับ ในขณะที่หุ้นของการบินไทยก็ปรับตัวลดลงหรือว่าอ่อนกำลังลงครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนนะ จะมาสรุปภาพรวมตลาดไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ คุณกรภัทรให้ติดภารกิจนะครับ จะได้มาต่อสายไปถึงกูรูในส่วนของตลาด ทีเฟกนะครับ นั่นคือคุณมรุตลุ่งขำนั้น ผู้อำนวยการนักวิเคราะห์จาก วาย แอล จี สักครู่ครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณมารุตครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ในส่วนของตลาดหุ้นนะครับต้องบอกเลยว่าบวกเกือบสิบจุดในส่วนของตลาดทีเฟกวันนี้บรรยากาศการซื้อขายเป็นอย่างไรครับ
ครับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future Series ยู ยี่สิบห้า นะครับวันนี้ดัชนีบวกขึ้นมาประมาณ สิบสอง จุดครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยบวกดีกว่าตลาด
คุณรุตครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณรุตครับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหากลับครับ
ได้
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นก็บวกเกือบสิบจุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็แรงส่งจากความคาดหวังของเฟดลดดอกเบี้ยนะครับเพิ่มขึ้นจากที่เงินเฟ้อ ภาคภาคการผลิตของสหรัฐลดลงนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ตลาดเอเชียเนี่ยค่อนข้างจะคึกคัก ประกอบกับจีนเองเนี่ยมีการ เตรียมมาตรการเสริมสภาพคล่องเข้ามาต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยได้รับจิตวิทยาบวกไปด้วยครับผม
อืมครับผมเรียกว่าวันนี้หุ้นที่เป็นดาวเด่นคือปตท.แล้วก็ปตท.สผ.เรามองยังไงครับตรงจุดไหนครับวันนี้ครับ
ครับตอนนี้ต้องบอกว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณการซื้อหุ้นในกลุ่มปตท.กลับขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ส่วนแรกก็ต้องบอกเป็นแรงส่งเชิงบวก จากธีม anti-valuation นะครับลดการแข่งขันค่า supply ของจีนครับอีกภาพหนึ่งก็คือภาพของตัวการปรับ structure ภายในของปตท.เนี่ยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในการที่พยายามลดต้นทุนต่างๆให้ cost มันมี efficiency ดีขึ้นนะครับประกอบกับ industry outlook เองก็เริ่มเห็นภาพที่อุตสาหกรรมน่าจะพ้นจุดต่ำสุดนะครับก็ทำให้หุ้นในกลุ่มเองเนี่ยสลับมา outperform นะครับปตท.วันนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็นดาวเด่นครับผม
ครับผมนะเรามองดูกรอบของวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับในวันศุกร์สุดสัปดาห์จุดนี้ครับ
ครับพรุ่งนี้ได้ลุ้นนะครับซึ่งอาจจะได้แตะ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยที่มาให้มุมมองนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นต้องบอกเลยว่าแหมมุมมองเลยว่า หนึ่งพันสามร้อย ก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะครับนั่นคือในส่วนของตลาดหุ้นเราจะได้มาต่อสายไปถึงตลาดทีเฟกหรือตลาดอนุพันธ์กันบ้างกับคุณวรุษรุ่งขำนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์จาก วาย แอล จี สักครู่ครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ในส่วนของตลาดหุ้นก็บวกเกือบสิบจุดในส่วนของตลาดทีเฟกวันนี้บรรยากาศการซื้อขายเป็นอย่างไรครับ
ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future Series ยู ยี่สิบห้า นะครับ ดัชนีเนี่ยมีการบวกขึ้นมาประมาณ สิบสอง จุดครับ แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยบวกได้ดีกว่าตลาดหุ้นนะครับ หุ้นเนี่ยบวกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดอนุพันธ์ตัว Series ยู ยี่สิบห้า เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ ประกอบกับระหว่างวันนะครับ ตัว Series ยู ยี่สิบห้า เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากเดือนก่อนหน้าด้วยนะครับ ดัชนีเนี่ยพุ่งไปที่ระดับ แปดร้อยสามสิบเอ็ด จุด ก่อนที่จะมีการลดช่วงบวกลงมา แต่การลดช่วงบวกเนี่ยก็ไม่มากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยดัชนีเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ แปดร้อยยี่สิบเก้า จุดครับ ก็ยังถือว่าดัชนียังทรงตัวอยู่ในระดับสูงครับ
ครับผมแหมเดี๋ยวดูเหมือนกับทั้งหุ้นแล้วก็ ทีเฟกด้วยว่าแหมคึกคักแล้วก็ดูแล้วเนี่ย ทิศทางที่แบบว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเราถ้าเป็นแบบนี้เองแล้วในส่วนของกลยุทธ์การเล่น ทีเฟกต้องใช้กลยุทธ์อย่างไรครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยดัชนีมีการทำไฮใหม่จากเดือนก่อนหน้านะครับ ภาพดัชนีเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสปรับตัวหรือมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดัชนีปรับขึ้น เรายังคงเห็นแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีหุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มธนาคารประกาศขึ้น เอ็กซ์ ดี ครับ เราก็ประเมินว่า แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยน่าจะทำให้ดัชนียังคงมีแรงขายสลับกลับลงมาบ้างนะครับ ทั้งนี้เนี่ยแนะนำรอดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างครับ ใช้แนวรับ แปดสองหนึ่ง ถึง แปดหนึ่งแปด นะครับ เป็นจุดในการพิจารณาเข้าซื้อหรือเปิดลองครับ เมื่อดัชนีปรับตัวขึ้น อาจจะทยอยแบ่งขายทำกำไร ถ้าดัชนีไม่ผ่าน ไฮ ของวันนี้ที่ระดับ แปดสามหนึ่ง แต่ถ้าผ่านได้เนี่ยดัชนีมีลุ้นปรับตัวขึ้นต่อทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ แปดสามแปด นะครับ อย่างไรก็ตามประเมินว่าดัชนีอาจจะยังคงมีภาพหรือโมเมนตัมที่ปรับตัวขึ้นได้ต่อในช่วงปลายสัปดาห์ แต่สำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเพิ่มขึ้น เพราะว่าอาจจะต้องรุ้นผลการประชุมของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆ ซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยมีการประชุมทั้งธนาคารกลางสหรัฐ ธนาคารกลางอังกฤษ แล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นครับ
ครับผมตรงจุดนี้เรียกว่าเป็นปัจจัยที่ต้องมานั่งติดตามในการประชุมของสามธนาคารแบบว่าบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มนั่นจุดนี้นะฮะ
ครับ
ครับผมสมมติว่าถ้าเกิดว่าสามธนาคารหรือว่าเฟดเองมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยตามคาด ในมุมมองคุณมนุษย์เองคิดว่ากนง.บ้านเราเนี่ยจะลดดอกเบี้ยตามไปไหมครับ
ครับ ตลาดเนี่ยมีการประเมินนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้ประมาณสองครั้งครับถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ก็คาดการว่าในส่วนของการประชุมกนง.เนี่ยสำหรับปีนี้นะครับอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงได้สักเอ่อยี่สิบห้า basis point นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดยังคงลุ้นหรือยังคงหวังครับว่าการประชุมกนง.ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับก็อาจจะมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากกว่าระดับดังกล่าวหากภาพของเศรษฐกิจมีสัญญาณของการชะลอตัวมากกว่านี้นะครับขณะที่อีกหนึ่งการประชุมของบรรดาเหล่าธนาคารกลางที่อยากจะให้จับตาก็คือธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ นะครับทั้งนี้เนี่ย บี โอ เจ มีแนวโน้มที่จะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้และยังมีโอกาสที่จะขยับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นในช่วง quarter สี่และก็ต้นปีหน้านะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้กนง.เนี่ยอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้ในระดับที่จำกัดนะครับรวมทั้งการที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ อาจจะมีการส่งสัญญาณในการคุมเข้มนโยบายการเงินหลังจากมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยสร้างความวิตกกังวลต่อนักลงทุนในสัปดาห์หน้าเพราะว่าหากดอกเบี้ยในฝั่งญี่ปุ่นปรับขึ้นอาจจะเกิดกระแส Unwind Yen Carry Trade นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยญี่ปุ่นใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำครับนักลงทุนก็ไปกู้เงินเยน ที่ดอกเบี้ยติดลบหรือดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำมากเอามาลงทุนนะครับแต่ถ้าญี่ปุ่นมีการขยับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นจริงหรือส่งสัญญาณคุมเข้มนโยบายการเงินจริงนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกิดแรงกดดันต่อสินทรัพย์หลายๆสินทรัพย์แล้วก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นได้เหมือนกันครับ
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอขอบคุณคุณวรุษมากนะครับที่มาให้มุมมองในนี้ขอบคุณมากครับคุณวรุษครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวรุษในส่วนของตลาดทีเฟกนะเรียกว่าวันนี้ฟังทั้งหุ้นนะครับแล้วก็ทีเฟกกันมาแล้วนะคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในในการตัดสินใจเข้าไปลงทุนในส่วนของทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ ตลาดทีเฟกนะครับมาในช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของปตท.นะครับหรือว่า พี ที ที วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทคิดเป็น สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะครับปตท.สผ.วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยสิบสามบาทเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามนะครับเดลต้าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นหกบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สี่จุดสามเก้ เก้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะ Better World หรือว่า บี ดับเบิลยู จี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบเจ็ด ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์คิดเป็น สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือ สี่ หุ้นสุดซึงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่ หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัด วันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับ ตัวแรกนั่นคือตัวของ แบงก์กรุงเทพหรือว่า บี บี แอล นั่นเองนะครับ รูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าภาพหลักยังเป็นบวกนะครับให้แนวรับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แนวรับไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ต้านไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท วันนี้ราคาหุ้นของแบงก์กรุงเทพหรือว่า บี บี แอล ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ลดลง หนึ่ง บาทที่เป็น ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองนะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ พี อาร์ เอ็ม นะครับ รูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า อัพไซด์เปิดกว้างนะครับ ให้แนวรับที่ หกบาทหกสิบห้า สตางค์ แนวรับไปที่ หกบาทสามสิบห้า สตางค์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ เจ็ด บาท แนวต้านไปที่ เจ็ดบาทสามสิบ วันนี้ราคาหุ้นของ พี อาร์ เอ็ม นะครับ ปิดที่ หกบาทแปดสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ คิดเป็น สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุน ชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียหุ้นหุ้นอินไซด์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับผม